สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องป๊อปรถบ้านสุราษฎร์นะครับ รถบ้านมือสองราคาถูกนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู Toyota Vios ปี 2006 แท้นะครับ ไฟหยักนะครับ ตัว S ตัวท็อปนะครับผมตัวนี้ก็ เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียว สีก็ให้ 85% นะครับ รถเครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับ รถพร้อมใช้นะครับผมยางปี 17 นะครับ ดอกก็ยัง หนาๆนะครับผมดอกยังมีนะครับเหลือๆ ก็ ระบบไฟฟ้าใช้การได้ทุกจุดนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับตัวนี้ ช่วงล่างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสุดไม่มีดังนะครับ รถพร้อมใช้นะครับไมล์อยู่ที่ 190,000 190,000 กิโลนะครับผมรถพร้อมใช้นะครับ รถพร้อมใช้นะครับ ตัว Minor Change นะครับ ตัวนี้ โฉมไฟหยักนะครับตัวนี้ก็จะเป็นก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวท็อปนะครับ ก็ผมเปิดราคาอยู่ที่ 159,000 บาทนะครับ 159,000 บาทนะครับคันนี้ ก็จะมีบริการจัดส่งทุกจังหวัดนะครับ ผมก็จะขับส่งเองนะครับ ผมจะขับส่งเองนะครับ แล้วก็ มีบริการจัดส่ง ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนนะครับอยู่จังหวัด อยากไม่สะดวกมารับรถหรือว่า อยู่ไกลหรือว่ายังไงนะครับ จากที่ผมอยู่นะครับรถอยู่สุราษฎร์นะครับ ก็จะมีบริการจัดส่งนะครับ ผมจะขับส่งเองนะครับ หรือว่า จะมีเทรลเลอร์ด้วยนะครับ จะมีเทรลเลอร์ด้วย มีเทรลเลอร์ไปส่งให้ด้วยนะครับ มี2รูปแบบนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาก็มีบริการจัดส่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาให้ดูนะครับ สีด้านนอกนะครับ ผมรอบนอกนะครับ รอบคันนะครับ ผมมาดูกันนะครับ ครับผมก็มาดู สีนะครับ รอบๆกันนะครับ ก็ประมาณ 85% นะครับคันนี้สี เงาๆนะครับ ก็จะมีสะเก็ดหินบ้างนะครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับผม ตามการอายุการใช้งานของรถนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับคันนี้ ชุดแต่งรอบคันนะครับ 1.5S นะครับ VVTi นะครับผม Solana Vios นะครับ ชุดแต่งรอบคัน สีดำเงางามนะครับ สีก็ประมาณ 85% นะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ ทุกจังหวัดนะครับคันนี้ รถพร้อมใช้นะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับ ไม่มีปัญหาความร้อนแน่นอนนะครับคันนี้ รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักหรือจมน้ำมาแน่นอนนะครับ สบายใจได้นะครับ ราคาก็ 159,000 บาท ถูกที่สุดในตลาดแล้วนะครับ ลองเช็คดูได้นะครับผมตัวนี้นะครับ ปี 2006 แท้นะครับ โฉมไฟยักษ์นะครับ Minor Change นะครับ ตัวนี้ ถูกที่สุดในตลาดแล้วนะครับ รถสวยราคาถูกที่สุดในตลาดนะครับ นะครับระบบไฟฟ้าใช้การได้ทุกจุดนะครับรถ สวยงามทุกจุดนะครับผม พร้อมใช้นะครับรถไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างด้วยนะครับผมมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ยางก็ยังใช้ได้นะครับผมปี17นะครับดอกยังเหลือๆนะครับดอกยังหนาๆนะครับคันนี้ ติดฟิล์มรอบคันด้วยนะครับไม่มีร้อนนะครับคันนี้ ภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับรถบ้านนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็โทรมาสอบถามนะครับผมก็จะลงข้อมูลไว้ ด้านล่างนะครับด้านล่างของรถนะครับจะลงข้อมูลไว้ครบนะครับผม สำหรับท่านใดที่ไม่ได้ดูคลิปนะครับก็อ่านได้นะครับอ่านข้อมูลที่ผมลงไว้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู ด้านในรถกันนะครับ เราก็มาดูด้านในกันนะครับตัวนี้ก็เป็นไมล์เรือนไมล์ดิจิตอลนะครับผม มี แอร์แบ็กนะครับ ถุงลมนะครับ ABS นะครับผมดิส4ล้อนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังดำนะครับ เบาะหนังดำ เบาะแท้โรงงานนะครับตัวนี้ ไม่โทรมนะครับไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดนะครับมี เล็กน้อยนะครับตรงนี้นะครับก็คือว่าเล็กน้อยนะครับอายุการใช้งานของรถนะครับก็คือเป็นปกตินะครับก็ถือว่าเจ้าของดูแลรถอย่างดีนะครับตัวนี้ คันนี้นะครับ คอนโซลสวยงามครับไม่มีแตกหักเลยนะครับ สวยงามครับดูด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังกันนะครับ เบาะดำนะครับด้านหลังก็ดูดีนะครับ ไม่มีแตกเลยนะครับผมไม่มีขาดเลยนะครับ เจ้าของดูแลอย่างดีนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ผมจะไม่เคยเอารถติดแก๊สมานะครับ สบายใจได้นะครับผม แต่ดูเต็มๆในรถนะครับ เครื่องเสียงวิทยุใช้ได้ปกตินะครับ แอร์หนาวๆนะครับช่วงล่างดีนะครับ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังนะครับคันนี้เดินทางไกลสบายนะครับ เติมน้ำมันขับใช้อย่างเดียวนะครับคันนี้ไม่มีเสียงดังกุกกุกกักไม่มีนะครับผม เป็นกุญแจนะครับกุญแจรีโมทนะครับตัวนี้ กุญแจรีโมท2ชุดนะครับตัวนี้ เกียร์เปลี่ยนครบนะครับไม่มีกระตุกนะครับ นี่นะครับก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับกุญแจรีโมทนะครับ1ชุด2ชุดนะครับมีอีกชุดนึงนะครับแต่ไม่ได้เอามานะครับผมมี2ชุดนะครับกุญแจรีโมทให้2ชุดนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้การได้ทุกจุดนะครับกระจกขึ้นลงครบ4บานนะครับคันนี้ เซ็นทรัลล็อกนะครับ ใช้การได้ครบนะครับ ไฟตัดหมอกก็ใช้การได้ปกตินะครับผม โอเคครับสำหรับด้านในนะครับเดี๋ยวมาดู รถด้านหน้าด้านหลังกันนะครับ ครับผมก็มาดูระบบเครื่องยนต์กันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง 1.5 นะครับ VVTi นะครับผมตัวนี้ รถก็หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำนะครับคันนี้ สติกเกอร์คันหน้าก็อยู่ครบนะครับ มีค้ำโช้คหน้านะครับผมกันโคลงหน้านะครับเวลารถเข้าโค้งก็จะได้ ไม่ส่ายนะครับ ด้านหน้านะครับ เครื่องยนต์สวยงามครับผมไม่มีเยิ้มนะครับไม่มี น้ำมันเยิ้มรั่วซึมนะครับผม บ่อน้ำก็ ไม่รั่วซึมนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ ชุดแต่งรอบคันนะครับคันนี้ ด้านหลังนะครับ นะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีตราโตโยต้าให้ด้านหลังข้างหน้าด้านข้างหน้าข้างหลังนะครับตัวนี้ ฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ยางอะไรแม่แรงอะไรอยู่ข้างล่างนะครับผมอันนี้ อุปกรณ์นะครับแม่แรงนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนะครับ นะครับ ยางอะไรนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่มีชนนะครับผม นะครับ ลายปันไม้กวาดอะไรอยู่ครบนะครับผม ยังอยู่ครบนะครับสวยงามนะครับผม ด้านหลังสวยงามครับไม่มีชนนะครับ อยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผม โอเคครับ เราก็ มา สรุปรถกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ก็เป็นโตโยต้านะครับผม Vios นะครับ 1.5S นะครับผมตัวท็อปนะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับผม ปี 2006 แท้นะครับ ไฟหยักนะครับผมตัวนี้ Minor Change นะครับ ก็ขายอยู่ที่ 159,000 บาทนะครับมีบริการจัดส่งทุกจังหวัดนะครับ คิดตามระยะทางนะครับผม รถสวยงามครับสมบูรณ์ครับผมคันนี้ ถูกที่สุดในตลาดแล้วนะครับ สามารถเช็คได้นะครับผมว่าขายถูกที่สุดในตลาดแล้วครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ผมจะไม่เอารถติดแก๊สมานะครับผมยางดีนะครับผมยางก็เป็นปี 17 นะครับแต่ดอกก็ยังมีอยู่นะครับผมดอกก็ยังหนาๆอยู่นะครับคันนี้สำหรับคันนี้ รถพร้อมใช้ครับผม 159,000 บาทนะครับ มีบริการจัดส่ง ถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะใกล้นะครับ ผมจะส่งให้ฟรีนะครับคันนี้ ถ้าอยู่ไม่ไกลนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลนะครับ ก็จะมีส่วนลดให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ผม จะมีส่วนลดให้นะครับคันนี้สำหรับลูกค้าFC ที่ติดตามทาง YouTube นะครับ ผมมีบริการ จัดส่งให้ในราคาที่ถูกนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมก็แจ้งรายละเอียดได้นะครับว่ามาจาก YouTube นะครับผมก็สนใจก็โทรมาได้นะครับ 093-127-4299 นะครับ 093-127-4299 นะครับ ก็จะทิ้งไลน์ทิ้งโค้ดไลน์ไว้นะครับ สามารถแอดมาได้นะครับ ทั้งเบอร์แล้วก็เบอร์โทรติดต่อแล้วก็ทางไลน์นะครับ ผมจะติดต่อจะทิ้งไว้นะครับ ให้เพื่อนๆได้สามารถติดต่อมาได้คุยสอบถามรถ แล้วก็ขอรายละเอียดรถรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ผมมีเยอะนะครับ มีรูปเยอะนะครับ จะดูส่วนไหน จะดูซอกไหน ก็จะถ่ายให้ดูได้นะครับ ผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากดูนะครับ ส่วนไหนเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับผม สำหรับ วันนี้นะครับ ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมี คันต่อไปนะครับ รับเข้ามาแล้วนะครับ ผมเป็น Toyota Camry นะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ ผมปี 2006.07 นะครับ เป็นตัว 2.4V นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้รถสวยมากครับ เพิ่งรับเข้ามาเลยนะครับผม เจ้าของซื้อสดมาออกห้างป้ายแดงมานะครับ 1.7 ล้านนะครับผม 1.7 ล้านนะครับ แต่มาขายกันในราคาที่ถูกที่สุดในตลาดนะครับ อีกเช่นเคย เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ป๊อปรถบ้านสุราษฎร์นะครับ รถบ้านมือสองราคาถูกนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับ ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ